ไฟ Welcome Light เมื่อกดปลดล็อกรีโมทครั้งแรก ไฟ Welcome Light เมื่อกดสตาร์ทรถ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีขาวและหลังจากนั้นจะติดค้างเป็น Daylight เมื่อเปิดไฟหรี่ ไฟ Daylight จะ drop ลง เปิดไฟต่ำ เปิดไฟสูง และไฟเลี้ยววิ่ง Running Light ฟังก์ชันการทำงานเมื่อกดล็อกรถ ไฟ Daylight สีขาวจะติดค้างประมาณ 5 วินาทีและดับลง